สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั่วทิศทั่วไทยทั่วโลกเลยค่ะ สวัสดีไปถึง เอฟ ซี ทางไกลทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับหัวหน้าจรอยแคสซิ่งค่ะทุกคนค่ะ วันนี้หัวหน้าจรอยก็มาเก็บงานวันที่สองของสระห้าไร่ค่ะ ทุกคนค่ะ บัดนาวนี้ บัดนาวนี้กำลังจะเริ่ม เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ โกยดิน เออ โกยดินขึ้น ให้มันได้รูปสระเพราะตรงนี้ที่ว่ารถรถรถหกล้อเข้าไปไม่ได้นะทุกคนเนาะ เนี่ยดูว่าน้ำซึมน่ะ เมื่อวานตรงนี้ไม่มีน้ำนะทุกคนเนี่ย นี่นี่เห็นไหม เห็นน้ำไหมคะ นั่นแหละ นี่น่ะ นี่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  ดูน้ำมันซึมออกมานะคะ เนี่ย โอ้โห แล้วใสสวยด้วยนะคะ ทุกคน สุดยอด สุดยอด เนี่ย ตรงที่ ตรงที่อ่ะเพิ่งเดินเนี่ย ดูอะมีแต่น้ำแฉะแฉะเลย แต่ไม่กล้าไปอยู่ใกล้หัวหน้านะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่า <laughs> มันไม่มีที่หลบนะทุกคน อ่ะ มา วันนี้จะพาดูมุมกว้างๆด้านล่างของสระห้าไร่ที่ เอ่อ เป็นงานที่เราได้รับมอบหมายให้มาทำนะ นี่เห็นไหม ทุกคนเห็นป่ะ นู่น เปิดมุมกว้างให้ชมเลย เนาะ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้แล้ว ใกล้ ใกล้จะเป็นรูปเป็นร่างแล้ว เหลือเก็บข้างเนาะ หัวหน้าจร้อยเมื่อวาน เก็บข้างฝั่งนี้มาเสร็จแล้วค่ะทุกคน นี่ เก็บข้างฝั่งนี้มาเสร็จแล้ว มานี่ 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 เก็บมานี่ มานี่ มานี่ นี่ นี่ อันนี้ท้ายแล้ว หลังแล้ว ท้ายแล้ว นี่ หัวหน้ากำลังเริ่มเก็บจากนี่ เก็บจากนี่ก็จะวน เอาให้เสร็จตรงนี้ก่อน ตรงนี้ต้องทอยดินขึ้นไป ทอยดินขึ้นไป ประมาณอีกสองรอบ หนึ่งรอบรอบนี้ แล้วก็อีกหนึ่งรอบตรงที่ เอ่อ รถ รถแมคโครยืน นะ ประมาณนี้ค่ะทุกคนค่ะ ก็จะเงียบเหงาหน่อยค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าวันนี้อยู่แต่ไอ้เจ้าแมวยักษ์ เจ้าแมวยักษ์ไม่ได้มีรถหกล้อ ก็เหงา แล้วก็ยูทูบเบอร์ก็ยังไม่มีใครมาเยี่ยมหัวหน้าจรอยเลย <laughs> เนาะ อ่า หัวหน้าก็ค่อยกวาดไปเรื่อยทำไปเรื่อยค่ะ สู้ๆ เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เสร็จ ถ้าไม่ทำแล้วไม่เสร็จ <laughs> สู้เอาให้มันเสร็จเนาะ ถ้ามีแมคโครอีกตัวนะคะ ทุกคนค่ะ เหมือนหัวหน้าโยกดินไปเนาะ มีแมคโครอีกตัวก็โยกดินขึ้นไปอีกเนี่ย น่าจะเสร็จเร็ว แต่แค่นี้ก็ได้ค่ะ เพราะว่าเฮียบอกว่ามันมีเวลาอยู่ เวลายังได้อยู่ ยังไม่ได้แบบเวลามันรัดตัวสักเท่าไหร่นะคะ อ่า จากที่ฟังเฮียเล่ามาเนาะ เวลายังไม่ได้รัดตัวสักเท่าไหร่ ก็พอทำได้ คนเดียวคันเดียวก็ไปได้ โอ้ดินเกาะปุงกีหัวหน้าไม่ได้เอาดินมาโอ้เอาดินเอาไม้มาไว้ จิ้มฟันแน่นอนเลย จิ้มปุงกี ดิน ดินตัวเนี้ยดินเหนียวมันออกดูเหมือนเป็นดินทรายจริงนะคะทุกคนค่ะแต่หนึบอะ หนึบเลยแหละ วันนี้ก็จะอยู่กันแบบยาวๆไป เรื่อยๆเพราะว่าทิ้งหัวหน้าไม่ได้ <laughs> โอ้ย อัปเดตอาการเจ็บขาค่ะก็ก็ยังก็ยังเจ็บอยู่ ก็ยังต้อง ดูแลไปเรื่อยๆค่ะทุกคนค่ะทนุถนอมไปเรื่อยๆ ไม่ค่อยให้เดินเท่าไหร่หรอกค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ที่ ถามไถ่เข้ามาเนาะเป็นห่วงเป็นใยเข้ามาค่ะขอบคุณมากๆเลยขอบคุณที่ เอ่อ เม้นมาให้กำลังใจเนาะเจ๊พึ่งขอบคุณมากนะคะขอบคุณแทนหัวหน้าจรวยด้วย หัวหน้าจรวยก็ฝากขอบคุณถึง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านค่ะใช่ ถึงเราจะไม่เคยเจอกันแต่เราก็ห่วงใยกันเหมือนพี่น้องกันเนาะค่ะเนาะ กว่าจะเสร็จ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะเพิ่งพาขึ้นไปดูด้านบน ต่อค่ะทุกคนค่ะอ่ะ เรามาดูมุมกว้างด้านบนกันเนาะค่ะเนาะ นี่หัวหน้าจรอยู่ด้านล่างใช่ไหมทุกคนน่าจะอีก หัวหน้าจะต้องเดินมาโกยดินเจ้าเนี้ยอีกรอบหนึ่งเนาะ อาจจะตัวนั้นขาไปแล้วก็ขากลับ เนาะอ่ะมาเดี๋ยวจะพาดูมุมกว้าง ประมาณนี้ประมาณนี้ยาวไปยาวไปนู่นถึงนู่นถึงนู่นถึงนู่นดูอะน้ำนะนี่นะเห็นไหมทุกคนค่ะ ซึมออกแบบ ออกตลอดเลยนะ จุ๊บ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 นุ่นแต่ไม่เห็นหัวนะอาจจะมองไม่เห็นท้ายโอ้ยเห็น หัวสระอยู่ทางนู้นนู่น อันนี้หัวหน้าอยู่ท้ายๆแล้ว หัวหน้าอยู่ท้ายๆหัวหน้าอยู่คนเดียว เปล่าเปลี่ยวหัวใจ <laughs> หัวหน้าอยู่คนเดียวค่ะ ไม่เป็นไรหรอกเจ๊พึ่งอยู่เป็นเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียเนตรก็มา เดี๋ยวไร้สังกัดดังซึ่งก็มาเดี๋ยวเฮียตุง หกล้อดำกรีนก็มา เนาะ ส่วนวันนี้ตาต้ากับป่าเย้ยล้างถนนค่ะทุกคน ป่าเย้ยกับตาต้าไปสูบน้ำแล้วก็เอามาล้างถนนตาต้าก็เอารถไถเกรดเกรดดิน ออก ล้างถนนทำความสะอาดเนาะค่ะเนาะ นี่ เออฟันปีศาจแหลมเปียด เนาะทุกคนดู โอ้ย ใกล้เสร็จแล้วแหละใกล้เสร็จแล้วสู้ๆค่ะ อืม จวกเอาซะแบบเต็มเต็มปุ้งกีเลยนะทุกคนเนาะดู อืม ไป นี่ อีกนิดเดียวก็ได้หน้าหนึ่งแล้ว เหลืออีกเหลืออีกหน้าหนึ่งก็ใหญ่เหมือนกันนะทุกคนนี่ นี่น่ะ ด้านหน้านี่ของ หัวหน้า สู้ไปด้วยกันนะคะ เอฟ ซี ที่น่ารักค่ะสู้ไปด้วยกันเด้ออยู่เป็นกำลังใจให้กันไปนานๆนะคะขอบคุณที่ให้กำลังใจ สำหรับช่องหัวหน้าจร๊ยCATซิ่งเนาะก็ ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันนะคะขอบคุณจริงๆนะแล้วก็วันนี้วันทำงานของใครหลายๆคนเนาะ ก็ขอให้มีกำลังใจและขอให้ได้รับกำลังใจจากเจ๊พึ่งและหัวหน้าจร๊ยนะคะให้ทุกคน ทำงานอย่างมีความสุขนะคะเจ๊พึ่งรักและคิดถึง เอฟ ซี ของเจ๊พึ่งทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ